เจริญพร มีคุณโยมถามมาว่า เราจะรู้ได้อย่างไรคะ ว่าตัวเรากำลังเอาตัวเราเป็นศูนย์กลางอยู่หรือเปล่า แม่ คนที่มีคำถามนี้เนี่ยแสดงว่าใจอยากจะออกแล้วนะ อยากจะออกจากความเอาแต่ใจ อยากจะออกจากความเป็นศูนย์กลาง แต่อยากจะรู้ตัวให้มากกว่านี้ ไม่รู้จะทำอย่างไร หลวงพี่อยากให้เราสังเกตแบบนี้ครับ เวลาเรากำลังเอาตัวเราเป็นศูนย์กลาง มันหมายถึงว่าทุกอย่างต้องหมุนรอบตัวใครเอ่ย ตัวเราเนาะ ทุกอย่างหมุนรอบตัวเรามันคงหมายความว่าเราคงมีความคาดหวัง คาดคั้น กดดัน แล้วก็มีความตั้งใจเกินพอดี ถ้าเราเอาตัวเราเป็นศูนย์กลาง เราจะมองเห็นคนอื่นเป็นศัตรูที่ขัดขวางความตั้งใจเรา หมายถึงจริงๆเราทุกคนต่างมีเป้าหมายและความตั้งใจทั้งนั้น แต่หลายครั้งทีเดียวที่เรารู้สึกว่าคนอื่นเป็นศัตรูเพียงเพราะเขาขัดขวางความตั้งใจเรา แต่บางคนก็รู้สึกว่าฉันมีเป้าหมายเหมือนกันนะ แต่ใครจะขัดฉันก็ไม่เห็นเป็นไร นี่แหละคือคนที่มีเป้าเหมือนกันแต่ต่างกันที่ว่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางหรือไม่ สังเกตที่ความรู้สึกถูกขัดใจไม่ได้ของตัวเรา เราเป็นคนที่หงุดหงิดจริงจังเกินไปในเรื่องของเรา จนมองว่าคนที่ขัดขวางเป็นศัตรู ถ้าทำแบบนั้นแล้วล่ะก็แปลว่าเรากำลังเอาตัวเราเป็นศูนย์กลาง เพราะจริงๆความตั้งใจและความปรารถนาและความต้องการของเรากับคนอื่น ควรจะมีมูลค่าเท่าๆกัน แต่ถ้าเราเริ่มเห็นความต้องการตัวเองเป็นใหญ่ และเริ่มเห็นว่าสิ่งที่คนอื่นทำ สิ่งที่คนอื่นต้องการ เป็นปัญหาสำหรับเรา เป็นศัตรูเราแล้ว แล้วก็ขัดขวางเราแล้ว แล้วก็แบบนั้นนั่นแหละ ความขุ่นใจก็เกิด นั่นนั่นแหละ คือสัญญาณว่าเรากำลังเอาตัวเราเป็นศูนย์กลาง วันนี้เวลาไม่ได้ดั่งใจแล้วขุ่นใจไหม วันนี้เวลาไม่ได้ดั่งใจแล้วหงุดหงิดใจไหม เวลานี้เวลาไม่ได้ดั่งใจแล้ว น้อยใจตัวเองน้อยใจคนอื่นไหม นั่นแหละคือสัญญาณเริ่มต้น สังเกตตรงนี้เอาไว้แล้วค่อยๆคลายนะ เจริญพร